สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนมินก็จะมาเล่น เก้าสิบเก้า คืนในป่า อี พี ที่ สิบสอง นะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มินด้วยนะคะทุกคนไปดูกันเลย วันนี้อ่ะวันนี้ยิ่งเสียงแหบกว่าเดิมอีกเพราะว่าเป็นไข้นะคะทุกคน <coughs> ก็อาจจะได้ยินเสียงไอนะ ไปเล่นกันเลย อ่าโอเค เพื่อนเข้ามาเร็วๆขาดอีกคนเดียวขาดอีกคนเดียวเข้ามา <coughs> เพื่อนก็ไม่เข้ามา อืมเข้ามาแล้วโอเค เพื่อนทันพอดีเลยนะ เก้าสิบเก้าคืนอีเดฟอร์ไล <laughs> ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนได้ยิน เอ้าทำไมมันมีไฟฉาย เมื่อกี้ทุกคนได้ยินปะ มันบอกว่า เก้าสิบเก้า คืน in the for light มาแต่ไหนอะ in the for light เก้าสิบเก้า คืน in the forest นะคะทุกคน คือมินพูดผิด ทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินเวลามินพูดใช่ไหม มันก็จะพูดว่า เก้าสิบเก้า คืน in the forest ใช่ไหม วันนี้มา เก้าสิบเก้า คืน in the forest ได้ไงก่อน ก็คือขอโทษด้วยนะคะทุกคน ก็คือพูดผิดค่ะ ก็คือ เก้าสิบเก้า คืน in the forest นะคะ ไม่ใช่ in the forest พูดผิดแล้ว หนึ่ง <coughs> วาย ไม้ตก อืม หมดแล้ว นี่ทุกคนกับดัก โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันค่ะ แหลนเลย อาจจะมีของดี ก็เป็นไปได้ เฮ้ย ขอนะเพื่อน ขอ เพื่อนเอาไปเร็ว ไม่เป็นไร เปิดใหม่ได้ไหม เปิดใหม่ได้เหรอ <coughs> อาจจะมีเสียงไอนะคะทุกคน เพราะว่าเสียงแหบมากเลย อู้ อันนี้เป็นกระเป๋าดี ไปดูในบ้านนี้กัน อันนี้คือยังไง บ้านหมาป่าใช่ปะ มันคือบ้านหมาป่า เราจะเข้าจากด้านหลัง เพื่อนอย่าเข้ามาดิ เอาเลยขวัญดี อันนี้คือบ้านอีกหลังหนึ่งใช่ปะ <coughs> อาจจะมีเสียงไอนะคะทุกคนเพราะว่า ก็คือแม่ก็คือป่วยนั่นแหละ ก็คือเป็นไข้ก็เลยมีเสียงไอ นี่ไงอันนี้บ้านอีกหลังหนึ่ง เอ้ยหมาป่าแลนไล่แล้ว โอ้ my god จะมีหมาป่าอยู่ข้างในเหมือนวันนั้นปะไม่มี กลางคืนกำลังจะมาแล้ว ไม่เป็นไร เรามีไฟฉาย กระเป๋าดีอีกแล้ว อืม ใคร เพื่อนไม่มาตามอ่ะ เพื่อนไม่มาเอากระเป๋าดิ ไอ้ยา ไอ้ยา เพื่อน ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย อ้ายแหลนเลย <laughs> เพื่อนเหมือนว่าเพื่อนจะไปเอากระเป๋าดี <coughs> เติมพลัง ว้ายกวางเอียนเดีย อ่ะ หาย วิ่งเร็วมากอ่ะ เราจะไปหาเก็บเนื้อกัน เราจะไปหาเก็บเนื้อกระต่ายแครอทอะไรอย่างนี้ เอาไปไว้กินนะคะทุกคน เฮ้ย ตก เฮ้ย ทำตก ไงน้องกระตุย <coughs> ดูดิ กระต่ายอย่างเยอะ นี่ เก็บแครอทเอาไปไว้กินด้วยนะคะทุกคน เยอะจังวะ กระต่ายเยอะอะเนาะใช่ไหม เดี๋ยวเราเก็บเอง ทีนี้ต้องการเท้ากระต่าย กินเลยจ้าทุกคนเติมพลัง <coughs> เราจะไปหาหมาป่ากัน คือถ้าเราเอาเท้ากระต่ายไปให้ปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ อะไรนะ เขาเรียกอะไร ก็คือกระเป๋าดีปะ หรือมันเลือกได้หมดนั่นแหละ แต่เรามีแล้วไง ไม่ต้องการ แต่ถ้าเป็นของดีกว่านี้ก็ได้อยู่ เสียงก็อาจจะแหบนะคะทุกคน เพราะว่า นั่นแหละ ก็คือเป็นไข้ คนเป็นไข้อะเนาะ จะให้ไม่เสียงแหบได้ไง ใครจะสู้ โอ้ย รอบนี้ได้แบบหนังหมา เอ้ย หนังหมาป่าวะนะ ผิวหมาป่า เดี๋ยวเราจะเอาผิวหมาป่าเนี่ยไว้ทีหลังเนาะ เพราะว่าเวลาแบบจะเอาเนื้อออกมาเนี่ย มันจะได้แบบง่าย กลับดีกว่า เก็บอันนี้ไปด้วยดีกว่า เนี่ยเหลือน้อยมาก เราจะไม่สู้กับหมาป่าตัวนี้นะ <coughs> นี่ไง ต้องการเท้ากระต่ายอีกเหรอ เพิ่มพลังนะคะทุกคน เราจะมาเก็บ เราจะมาสร้างไอเทมกันว่า วางไว้นะคะ เพื่อ เวลานั้นหมาป่าจะเข้ามาไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่หมาป่า อ่าอะไรนะ คนป่าเหรอหรืออะไรไม่แน่ใจ เราจะไปหาสมบัติกัน ก็คือเราดูอย่างนี้จริงๆนะ นี่ไง ฮะมันยังมีเหรอ เราเก็บไปแล้ว อ๋อ นี่ไง เยอะจัง <coughs> กลางคืนจะมาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย มันมีแต่กระสอบอันเนี้ย ไป กลับค่ำแล้ว มาป่าเรียนไล่ ไปหาเก็บไม้ก่อน เราจะต้อง <coughs> โอ้ กลางคืนเหลืออีกตั้งนาน หนึ่งนาทีอะ นานอะ เหลือนานมาก ได้ไม้กี่อันละสิบอันต้องการไม้อีก เราจะมาเซอร์อันนี้ไง เพื่อนอย่าเพิ่งใช้นะ นี่นะเพื่อนยังไม่ใช้ <coughs> มีตู้แช่มาแล้วทำไมไม่เก็บ เก็บสิ อันนี้ขอกิน อ้าวเผื่อกินไม่เป็นไรหรอก อันนี้เก็บ เก็บเอาเก็บตุนไว้กิน <coughs> โอ้ เพื่อนก็คือแบบปลา เอ้ยไม่ใช่ปลา มันคือกุ้ง เดี๋ยวเราเก็บเองนะเพื่อน ดูสภาพ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเป็นคนเก็บเอง พอสุกแล้วเราก็เก็บ เดี๋ยวอันนี้เราจะกินเติมพลัง แล้วก็จะเก็บไปไว้ในตู้แช่ จริงๆอันตู้แช่นี่มันจะต้องแบบยังไม่สุกใช่ปะ แต่เราไม่เอาสุกแล้วนี่แหละดี อ่าเพื่อนก็ไปกินได้เลย ตอนนี้นะคะ กินอีกดีกว่า เติมพลัง เติมพลังจักหน่อย โอเคนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย